สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวการท่องเที่ยวลาวจีนนะครับ โดยเส้นทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงจากไทยลาวจีนนะครับ ซึ่งเปิดที่ชายแดนหนองคายเนี่ยตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ได้เดินทางเข้ามาที่ด่านชายแดนจังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นสะพานมิตรภาพที่หนึ่งนะครับ เช้าได้เดินทางเข้ามานะครับ จริงๆแล้วก็เปิดแต่ว่าเส้นทางรถคนกำก็กำลังคลึกครื้นนะครับกำลังเริ่มทยอยมากัน บอกว่าเมื่อวานวันที่เก้าเนี่ยก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามาตรการนี้ยัง ไม่ชัวร์เพราะว่าหลายรอบแล้วใช่ไหมครับที่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นวันนี้การเปิดชายแดนลาวไทยแบบเต็มรูปแบบนะครับ ไทยอาจจะมีตรวจนิดหน่อยนะครับ ตรวจว่าตรวจอุณหภูมิเฉยๆนะครับ เสร็จแล้วก็เก็บข้อมูลกลับบ้าน แต่ว่าที่ลาวเนี่ยเปิดแบบไม่ต้องตรวจอะไรเลยครับ วันนี้ได้เดินทางข้ามมาที่ฝั่งชายแดนหนองคายฝั่งฝั่งขาออกแล้วก็คือไปที่เวียงจันทร์เนี่ยไม่มีการตรวจไม่มีการกักเป็นอิสระเลยนะครับ ใครที่เตรียมตัวที่จะท่องเที่ยวตามรายการของเรานะครับ ซึ่งก็ได้ส่งข้อมูลไปให้ดูเยอะแล้วล่ะว่าเรามีอยู่ สิบสี่ รายการเฉพาะเที่ยวในลาวนะครับ ก็มีทีมพิเศษ เช่นทีมไปทำบุญเข้าพรรษาที่หลวงพระบางไปทำบุญที่วัดที่จะอุปถัมภ์นะครับ ก็มีทีมที่จองมาหลายคณะเหมือนกันนะครับ ก็จะเร่งทำทุกอย่างเป็นโปรแกรมให้นะครับ โดยอย่างน้อย สิบสี่ รายการนี้เราได้เตรียมการไว้พร้อมแล้ว แล้วก็ในวันหยุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ท่านก็ดูในเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาคมนี่ก็ช่วงสำคัญ สิบสาม สิบสี่ เนี่ยนะครับ ก็จะมีคณะเดินทางเข้ามาเยอะ เพราะนั้นมีอะไรติดต่อเรานะครับ โดยรายละเอียดนั้นมันมีรายการอยู่ สามสี่ รายการหลักๆ ก็คือเที่ยว สี่ วัน สาม คืนนะครับ ที่หลวงพระบาง จะนอนเวียงจันทร์หนึ่งคืน และหลวงพระบางสองคืน เสร็จก็คณะที่จะเดินทางนะครับ คณะที่หนึ่งนะครับ คณะที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้าเนี่ยนะครับ คณะหนึ่งหนึ่งเราจะจัดให้มีประมาณสามทีมไม่เกินห้าทีมนะครับ เนื่องจากว่าการจองตั๋วรถไฟเนี่ยตอนนี้ลำบากนะครับ คือมีคนเดินทางเยอะแล้วก็มีการจองไว้เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านที่ต้องการที่จะเดินทางเนี่ยเจ็ดวันต้องโอนเงินมาเพื่อที่จะจองตั๋วรถไฟแล้วก็จองที่พักนะครับ เพราะฉะนั้นมีทุกรายการตามรายการนี้นะครับ ท่านต้องการแอดไลน์ในกลุ่มนะครับ แอดไลน์กลุ่มที่ของผมมีแล้วก็แจ้งมาว่าต้องการรายการที่หนึ่งจนถึงสิบสี่ก็คือตั้งแต่หนึ่งวันไปกลับวันเดียว อย่างที่ผมไปวันนี้นะครับ ไปกลับวันเดียวก็ได้ แล้วก็ห้าวันสี่คืนนี่คือยาวที่สุด ซึ่งในรายการก็มีรายละเอียดให้นะครับ ต้องเลือกรายละเอียดอะไรแล้วก็ส่ง ข้อมูลมาที่ไลน์กลุ่มแล้วเราก็จะแจ้ง ไปเพื่อที่จะให้รายละเอียดเสร็จแล้วก็กำหนดวันเพื่อที่จะบอกว่าวันนี้ไปไหน ที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับโดยเส้นทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงของลาวที่ได้ พูดไปแล้วเนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากให้เดินทางรถไฟตั้งแต่ประเทศไทยนะครับแม้ว่าจะไม่สูงแต่ก็อนาคตก็จะเป็นรถไฟความเร็วสูงจากชุมทางบางซื่อนะครับก็จะมีรถ มาลงที่อุดรกลับมาลงที่ หนองคายนะครับ สถานีที่เรารับได้ก็คือสถานีรถไฟอุดรธานีกับสถานีรถไฟหนองคายอันนี้เป็นสถานีรถไฟหนองคายนะครับซึ่งก็เป็นจุดที่จะข้ามไปฝั่งลาวได้เหมือนกันแต่ว่า วันละรอบนะครับเวลาน่าจะเที่ยงเที่ยงนะครับเพราะนั้นวันหนึ่งหนึ่งก็ไปได้น้อยเพราะนั้นเราก็มาลงที่อุดรแล้วเราก็ข้ามไปจะได้เยอะนี่นะครับวันนี้ผมได้ข้ามมาที่ฝั่งชายแดนประเทศลาวนะครับโดย สถานที่ก็ตอนนี้ รู้สึกว่ายังโล่งๆอยู่นะครับแล้วก็มีสถานที่ สำคัญขึ้นมาใหม่นะครับก็คือ มีโรงแรมมีคาสิโน นะครับขึ้นมาส่วนร้านขาย วัสดุ ขายของกินของใช้ของฝากอะไรพวกนี้นะครับที่อยู่ในฝั่งลาวก็สามารถที่จะดำเนินการได้แล้วอันนี้ก็คือฝั่งด่านลาวที่ ฝั่งซ้ายจะเป็นข้ามมาไทยฝั่งขวาก็จะเป็นข้ามไปลาวนะครับก็คือตรงด่านชายแดนตรงนี้ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองของลาวไม่มีการตรวจเช็คอะไรเลยครับของลาว <laughs> ถือว่าแฟร์มากนะครับถ้าเข้าไปในเวียงจันทร์นะครับเราก็ อาจจะแวะผ่านไปทาง เมืองจุดสำคัญแถวประตูชัยนี่จะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะเป็น ห้าหก จุดเพราะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับโดยถ้าออกจากตัวเวียงจันทร์ไปทาง ชัยธานีนะครับก็จะมีสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงลาวจีนมีรถไฟฟ้าลาวไทยอยู่ตรงนั้นและตรงนี้เป็นคำสะอาดคือสถานีรถไฟลาวไทยนะครับซึ่งอยู่ใกล้กับสถานีนครหลวงเวียงจันทร์นะครับห่างกันประมาณ หกเจ็ด กิโลเพราะฉะนั้นต่อไปก็จะเชื่อมโยงกันสองสถานีนี้เพื่อที่จะรับส่งจากคนไทยข้ามรถไฟ ไปที่สถานีรถไฟลาวได้เลยก็ไม่ต้องไปที่บขสนะครับโดย รถไฟความเร็วสูงของลาวเนี่ยตอนนี้เขาก็ เพิ่มเป็นสามขบวนนะครับแล้วก็จะมีชั้นสามเพิ่มเข้ามาแต่ก่อนมี รับส่งได้ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบคนต่อเที่ยวตอนนี้ก็จะเป็น น่าจะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับโดยเพิ่มตัวชั้นสามเข้ามาซึ่งก็ ถือว่า มีคนเข้ามาเยอะนั่นแหละเขาเลยได้เพิ่มขบวนนะครับเพิ่มขบวนเสร็จก็ยังเพิ่ม <coughs> ตู้นะครับก็ดูที่หลวงพระบางนี่ก็ยัง <coughs> มีคนเข้าออกหนาแน่นนะครับ ก็คือการเดินทาง ช่วงวันหยุดเนี่ยจะ <coughs> เยอะ แต่วันธรรมดานี่ก็ ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าการท่องเที่ยวของเราตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับ เราก็จะได้ไปท่องเที่ยวในจุดสำคัญที่เป็นแหล่งอารยธรรม สำคัญของเมืองลาวนะครับ เพื่อที่จะเออเปรียบเทียบกับบ้านเราว่าบ้านเราเป็นอย่างนี้ทางโน้นเป็นยังไงนะครับ โดยใช้รถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ยเป็นสื่อนะครับ เป็นตัวกลางมาที่วังเวียงท่านก็คงจะจำได้นะครับ บูรากูลซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ที่คนทุกคนมาก็อยากมาเห็นว่าบูรากูลคืออะไรเป็นยังไงนะครับ เสร็จจากวังเวียงเราก็มาที่หลวงพระบางนะครับ ซึ่งหลวงพระบางนี่ ก็ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วนะครับ ทั้งดินแดนแห่งวัฒนธรรม กับอารยธรรมเดิมของลาวเนี่ยนะครับ เป็น <coughs> ประวัติศาสตร์ของ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จะมีกิจกรรมสำคัญสำคัญการทำบุญตักบาตรนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เป็นตักบาตรข้าวเหนียว ส่วนอีกรายการหนึ่งที่เราจะจัดให้ก็คือทำบุญ บูรณะวัดในเมืองลาวนะครับ เราเรียกว่าวัดในอุปถัมภ์ของเรา เสร็จจากหลวงพระบางก็ไปอุดมชัยนะครับ ซึ่งอุดมชัยก็ถือว่าเป็นเมืองที่ มีธรรมชาติสวยงามนะครับ ในลักษณะเดียวกันกับวังเวียง แต่ว่า อากาศก็จะหนาวเย็นกว่าในตลอดทั้งปีนะครับ ต่อจากอุดมชัยก็จะไปที่บ่อเต็นนะครับ ซึ่งบ่อเต็นนี้ คนที่ไม่เคยมา ถึงนี้นะครับพอมาเห็นแล้วก็คงจะต้องประหลาดใจว่าเฮ้ยมันมีเมืองในประเทศลาวแบบนี้อยู่ด้วยเหรอนะครับ นี่ก็เป็นธรรมชาติของ ทิศทางการท่องเที่ยวของเราตัวใหม่นะครับ ซึ่งท่านก็ดูนะครับ อันนี้เป็นจุดที่จะมาเดินรอซื้อตั๋วนะครับ ซึ่งคนมาเยอะมาก เพราะนั้นที่เรามาเนี่ยก็ต้องฝาก เขาไปซื้อล่วงหน้าสักสองวันนะครับ นอนคืนหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะซื้อวันต่อไปอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ผมถึงจะเข้าไปในระยะยาวขึ้นไปถึงสถานีรถไฟแล้วก็จะไปที่อาจจะหลวงพระบางนะครับ เพราะนั้นวันหยุดยาวท่านวางแผนนะครับ วางแผนแล้ว มากับเราบอกเรานะครับ เราก็จะพาท่านออกเดินทางจาก ฝั่งชายแดนนะครับ จังหวัดหนองคาย คือข้ามแดนที่จังหวัดหนองคายโดยการอำนวยสะดวกของเราเพื่อที่จะเดินทางต่อไปยังเมืองลาวตามที่ท่านต้องการนะครับ โดย พวกเราซึ่งก็ได้พูดคุยกันมายาวแล้วว่าการท่องเที่ยวในเมืองลาวต่อไปนี้พวกเราก็จะเข้าถึงอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่มีอะไรสะดุดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ